สวัสดีครับผมนี่ผมชื่อเดิมครับผมกับ CMGUY ครับแล้วก็ Happy New Year ปี 2021 ครับผมแล้วก็ ขอบคุณสำหรับ1ปีที่ผ่านมาสำหรับปี 2020 ก็ขอบคุณจริงนะผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปเปิดศักราชของคลิปแรกแห่งปีของช่องผมนะผมกับปี 2021 นะครับผมวันนี้อยู่กับรายการที่มีชื่อว่าดูอนิเมะและบอกต่อ episode ที่ 61 แล้วครับผมมาไกลมากนะผมวันนี้เรากับการรีวิวอนิเมะเรื่อง Munou na Nana หรือชื่อไทยแผนลับดับศัตรูครับผมโอเคครับผมเข้าสู่ช่วงกันนะผมในช่วง season 4 2020 นี้มีอนิเมะที่คอนเซปต์แล้วก็มีอนิเมะที่ดีๆน่าสนใจเยอะนะผมก็มีในเรื่องที่ดีๆเยอะเหมือนกันแล้วก็หนึ่งในนั้นคืออนิเมะที่ใครหลายๆคนรอคอยแฟนคลับของไทยรอคอยก็คือ Munou na Nana นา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 นะครับผมสามารถเรียกได้ประมาณ200กว่าคำนะครับผมนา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 นะครับผม คือถามว่า ฐานแฟนคลับของเรื่องนี้เยอะไหมเยอะนะผมถึงขั้นแบบ OS ทำคลิปแผนลับศัตรูแล้วถึงว่าแฟนคลับเยอะไหมเยอะนะผมก็คือแบบเห็นมีอะไร แล้วก็เขาบอกเลยว่าอนิเมะเรื่องนี้มีลิขสิทธิ์ใน Muse Asia แล้วก็ Muse Thailand นะมีแบบแปลไทยแบบสุดลิขสิทธิ์ก็สามารถไปดูกันได้นะผมอย่าไปดูเถื่อนกันเลยนะขอร้องนะผมอุตส่าห์มีถูกลิขสิทธิ์แบบฟรีๆกันให้ดูนะครับผม โอเคความรู้สึกก่อนดูของผมผมบอกเลยนะ เดี๋ยวผมก่อนเข้าสู่วันนี้ผมจะบอกว่าคลิปนี้ผมถ่าย กลางคืนอีกแล้วนะผมเหมือนโมโจเดะโอยาซึมิเลยนะผม เหมือนโมโจเดะหรือว่าเหมือนไอคลิปล่าสุดว่าไอเหมือนไอ้นี่โทนี่ก็คือคาวาอี้นะผมเหมือนไอ้นั้นเลยคือท่านฉะนั้นผมจะ ไปเร่งเสียงในตัดต่อเอานะเพราะฉะนั้นก็ขออภัยจริงสำหรับเสียงที่บางช่วงอาจจะเบานะผมขออภัยจริงนะผมเขาบอกเลยว่าไม่มีเสียงรบกวนแน่นอนเพราะว่าตอนนี้ผมถ่ายดึกแล้วมันจะค่อนข้างเงียบผมเลยต้องเงียบตามนะอันนั้นผมเลยต้องพูดจ่อนิดหน่อยนะจ่อไมค์ถ้านั้นน้ำลายมันจะปูเข้าปากเข้าไมค์นิดหน่อยนะขออภัย โอเคความรู้สึกก่อนดูผมบอกเลยนะผมค่อนข้างที่จะสนใจเรื่องนี้เพราะว่า ผมยอมรับตรงเลยว่าผมเคยอ่านมังงะเรื่องนี้ คืออ่านมังงะเรื่องนี้คือเพื่อนซื้อมาอ่านประมาณ 3-4 เล่มนะผมปัจจุบันตอนนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเพื่อนซื้ออ่านครบทุกเล่มในล่าสุดใน LC ไทยยังนะ LC ในไทยรู้สึกว่าจะเป็นรักพิมพ์ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะครับผมหรือไม่ก็สนามอินเตอร์นะครับผม คืออ่านมาแล้วรู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันน่าสนใจว่ะไอ้เรื่องแบบ การฆาตกรรมการแบบสืบสวนการแบบแผนลับแบบการตอแหลกันแล้วรู้สึกแบบว่า มันเหมือน Among Us อะคือก่อนที่ผมจะมาอ่านไอ้เรื่องเนี้ยเมื่อประมาณปี 2019มันยังไม่มี Among Us Among Us ยังไม่อ่านนะอย่า ถุย Among Us ยังไม่ดังนะผมก็คือแบบ ก็เลยแบบเฮ้ยมันน่าสนใจว่ะพอ Among Us มันดังปุ๊บกลายเป็นว่าโอ้ยเหมือน Among Us เป๊ะเลย <laughs> ก็คือจริงนะผม แล้วก็เรื่องของความคาดหวังอย่างหนึ่งก่อนที่ผมจะหลังดูเนี่ยการที่ผมจะดูมาตั้งแต่1ยัน12ตอนเนี่ยคืออันนี้ผมเคยทำสองตอนแรกเป็นไงบ้างฮะก็สามารถไปดูได้เดี๋ยวผมจะพยายามปักหมุดให้ทุกคลิปนะครับก็คือผมเคยทำไปแล้วแล้วก็ผมก็ดู3ตอนแรกไปแล้วเพราะฉะนั้นความรู้สึกหลังดูผมจะรวมไปช่วงหลังทั้งหมดตั้งแต่ยัน1ยัน12นะครับผมคือความรู้สึกก่อนดูของผมอ่ะผมจะ ค่อนข้างที่จะสนใจเพราะว่าตัวของผู้กำกับหรือตัวของคนเขียนบททำให้ผมสนใจเรื่องของ Munou na Nana เพราะว่าถ้าผู้กำกับส่วนใหญ่จะดังที่สุดจะเป็น Log Horizon กับ Fairy Tail นะครับผมส่วนคนเขียนบทอันนี้คนเขียนบทเก่าๆแล้วเพราะว่าเคยเขียนบทผลงานที่ดีที่สุดของเขาอย่าง Clannad ทั้ง Clannad แล้วก็ After Story แล้วก็ Air นะครับผม แล้วก็ช่วงหลังนี้ของผู้กำกับไอ้ผู้คนเขียนบทคนเนี้ยเคยส่วนใหญ่จะกลับแนว slice of life นะประมาณละ 4-5 ปีแล้วสำหรับที่เขามาเปลี่ยนแนวการเขียนบทนะครับผมผลงานล่าสุดของเขาน่าจะเป็นมี3เรื่องแล้วมาซีซั่นนี้ก็คือ ไอ้บุฟฟอนมีสาวตกปลาแล้วก็ IWCP ของไอโดกาคโบส่วนของปี 2019 นี้จะเป็นไอ้ ดัมเบลนะผม2018 น่าจะเป็นถ้าจำไม่ผิด 2018 น่าจะเป็นอะไรวะ ไม่รู้จำไม่ได้ลืมนะครับผมขอไปคือผมก็จำได้ไม่กี่เรื่องนะแต่ว่าเรื่องที่เขากำกับแล้วเขาแบบรุ่งเรืองมากที่สุดก็คือ Clannad แหละครับผม คือถามว่าความคาดหวังของผมก็สูงไหมสูงแล้วตั้งแต่แบบคนเขียนบทขึ้นมาผู้กำกับที่แบบโอเคคนเขียนบทที่สุดยอดผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องดีแน่นอนโอเคเรามาพูดถึงความรู้สึกหลังดูความรู้สึกหลังดูของผมนะ มันเป็นเมที่เราดูสนุกเว้ยเราดูสนุกเราดูแบบ เรามาดูการแบบฆาตกรรมเรามาดูกับแบบว่าแผนกันเรามาดูการตอแหลกันแล้วที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันก็น่าลุ้นมันก็ตื่นเต้นมันก็ใช้ได้แต่ถามว่ามันถึงขั้นแบบสุดยอดอะไรขนาดนั้นไหม ไม่มันมีเส้นบางๆอยู่ที่ว่าเนื้อเรื่องมันไม่ make sense บางอย่าง คือต้องเข้าใจด้วยว่า ตั้งแต่ตอนที่1กันตอนที่2มาเนี่ยมันจะมีบางอย่างที่มันเป็นจุดเสียที่สุดก็คือตัวละครโง่ แล้วก็เนื้อเรื่องที่มันแบบ what the fuck ในบางแบบในบางพื้นที่ในบางแบบช่วงที่เรารู้สึกแบบว่า อะไรวะเนี่ยคือผมรู้สึกอย่างนี้จริงเว้ยกับการที่แบบว่า บทพูดของตัวละครหรือความคิดตัวละครมันดูแบบ ปวดหัว คือต้องให้ตัวละครกินเป๊ปทีเนี่ยเยอะถึงจะรู้แบบว่าเฮ้ยมันหลอกมึงนะเว้ยมันต้องแบบเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้เหรอเฮ้ยมึงคิดอย่างนี้จริงเหรอทำไมมึงแบบอะไรวะเนี่ยคือแบบอย่างนี้ตลอดเลยถามว่าจุดเสียไอ้ที่มันแบบความคิดตัวละครโง่หรือบทอะไรที่มันไม่ make sense บางอย่างอ่ะมันทำให้แบบ ไอ้เลยความสนุกของ Munou na Nana มันแบบมันดู drop ลงไหมไม่ ของ Munou na Nana ที่สนุกเพราะว่าไอ้เรื่องของเนื้อเรื่องที่มันแบบมีปมหรือประเด็นหรือเรื่องของแผนลับหรือเรื่องของการฆาตกรรมที่เรารู้สึกว่าการสืบอะไรต่างที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย มันน่าสนใจและถามว่ามันไป the best มันไปสุดอะไรได้ไหมมันไม่ได้ขนาดนั้นแต่ถามว่ามันดีไหม มันดีและมันมีน่าสนใจซึ่งเดี๋ยวค่อยมาพูดกันแต่ถามว่าเรื่องนี้ตื่นเต้นเรื่องนี้อะไรดีไหมดีมากนะครับผมดีมากไอ้เรื่องของความตื่นเต้นไอ้เรื่องของการเรื่องระทึกว่าเฮ้ย หลังจากนี้ไม่ต้องเป็นไงต่อวะมึงจะอะไรได้ไหมมึงจะรอดไหมอะไรเงี้ยคือแบบ เอาเรื่องครับผมไอ้เรื่องนี้สำหรับ Munou na Nana นะครับผมก็ขอชื่นชมทั้งคนเขียนบทแล้วก็ผู้กำกับที่ทำเรื่องของความตื่นเต้นได้ดีแต่ในเรื่องก็พัฒนาให้มากกว่านี้เพราะว่ารู้สึกว่าจะมีบางช่วงที่โดนตัดไปเยอะเหมือนกันใช่ไหม อันนี้ผมถามแฟนคลับแล้วมีอะไรที่มันตัดไปเยอะไหมนะครับผมโอเค เข้าสู่ช่วงของการรีวิวนะครับผมโอเคครับผมเข้าสู่ด้านของการรีวิวครับผมด้านแรกที่เราจะมารีวิวนั่นคือด้านของ story ครับผม story ที่ ผมบอกเลยนะว่า story เรื่องนี้ให้ผมพูดกันตั้งแต่ตอนแรกคือแบบมันยังมีอยู่เกาะหนึ่งที่มันแบบ เป็นเกาะที่มีแต่เหล่าพวกซูเปอร์ฮีโร่อยู่กันมีแต่พวกธรรมนิสิตอยู่กันแล้วก็จะมีตัวละครหนึ่งที่มันแบบว่าแบบอะไรว่าบุคคลที่แบบว่าอะไรทำลายมนุษยชาติอะไรสักอย่างที่ผมจำไม่ผิดนะครับผมแบบพูดอะไรผิดก็ขออภัยนะครับผม แล้วก็มีการแบบฆาตกรรมกันในเกาะนี้ว่าเฮ้ย ซูเปอร์ฮีโร่หรือว่าแบบอะไรต่างๆตกลงแล้วเป็นอะไรกันแน่มีการแบบไม่ไว้ใจกันมีการแบบเชื่อใจกันมีการแบบใช้แผนลับหรือมีการแบบอะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่ามีบทพลิกล็อกพลิกล็อกไปมาเรื่อยๆจนรู้สึกแบบว่าเฮ้ย เราดูมา12ตอนเราไม่น่ารู้สึกเบื่ออะไรเลยเราตรงเลยนะถึงแม้ตอนแรกตอน2ตอน3ผมจะไม่ชอบก็ตามนะแต่ความรู้สึกผมว่าตอนแรกอะที่เป็นตอนที่ผมไม่ชอบที่สุดคือตอนที่แบบว่าอะไรของมึงอะมึงจะอะไรกับมึงก่อนนี้มีอะไรอะมึงอะไรวะเนี่ยมึงแบบพอหลังจากนั้น2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12โอ้โห มันดีมันทำให้มันบิวอารมณ์ได้ดีมันตื่นเต้นมันเร้าใจมันอะไรก็ตามแต่ ในเรื่องมันไม่ make sense หลายๆอย่างทั้งความเป็นมามันหรือทั้งแบบ บทพูดตัวละครที่เรารู้สึกว่ามันปัญญาอ่อนหรือบทพูดที่มันแบบตัวละครมาตัวละครคิดบทพูดแบบเหมือนคนไม่มีสมองอะบางคนอะเหมือนคนรู้สึกว่า เหมือนคุณกินเปปทีนน้อยเกินไปอะแบบเฮ้ยทำไมมึงกินเปปทีนน้อยไปวะทำไมมึงคิดไม่ได้เหรอวะคือแบบบางตัวละครอะเราจะเห็นเลยว่าไอ้ตัวละครที่มันแบบตายโง่ๆหรือตัวละครที่มันแบบโง่ๆอะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่าโอ้โห คือมึงปูมาดีแต่มึงตายโง่ๆรู้สึกว่าเสียดายตัวละครที่มันโผล่มาอย่างเช่นตัวละครอย่างเช่นแบบใช้พลังอย่างนี้หรือใช้พลังอย่างนี้หรือใช้พลังอย่างนี้ยกเว้นไอ้ตัวละครที่มันโผล่มาตอนแรกแล้วมันก็ หนีกันไปนะอันนั้นเรารู้อันนั้นใครอ่านมังงะมาแล้วรู้กันนะผมว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะผม คือ คือผมถามว่าบอกตรงเลยนะ อันนี้ถามว่าเมื่อกี้ตัดไปนะ ผมบอกตรงเลยนะผมอ่านมังงะผมดูสนุกกว่ามังนี่อนิเมะนะ แต่ถามว่ามังงะสนุก มากกว่าอนิเมะไหมมากกว่าแค่ไหน ไม่ได้มากขนาดนั้นคือถามว่ามังอนิเมะดูเราดูรู้สึกตื่นเต้นลุ้นระทึกอะไรไหมดูลุ้นระทึกแต่ เราไปอ่านมังงะเราลุ้นระทึกมากกว่าเราดูสนุกกว่าเพราะว่าในตัวของมังงะจะในเรื่องหรือรายละเอียดมันจะซับซ้อนมากกว่าตัวของ Munou na Nana เวอร์ชันอนิเมะ แต่ไอ้ Munou na Nana เวอร์ชันอนิเมะเนี่ยแผนลับดับศัตรูเวอร์ชันอนิเมะเนี่ยคือ มันจะมีบางเนื้อเรื่องที่เรารู้สึกถูกตัดไปแล้วผมสงสารคนดูหน้าใหม่ตรงนี้ว่าคนดูหน้าใหม่อาจจะไม่เข้าใจตัวของ Munou na Nana คือผมอยากให้ เนื้อเรื่องอะยังไงก็ต้องมีภาคสองอะเนื้อเรื่องหรือปมอะไรต่างๆที่มันเคลียร์ว่าเฮ้ยไอ้นี่มีอะไรบ้างไอ้นี่เกิดอะไรขึ้นทำไมมีอะไรเงี้ย คือมันมีบทพูดที่มันเคลียร์ให้แล้วแต่ว่ามันเคลียร์น้อยไปหน่อยคือผมอยากให้เล่ารายละเอียดส่วนเล็กส่วนน้อยให้มันเล่ามากกว่านี้ในช่วงภาคสองยังไงก็มีแน่เพราะว่าภาคแรกมัน ตัดจบอย่างนั้นเลยอะคือยังไงมันก็มีครับผม ผมอยากให้มันเล่ากว่านี้นะครับสำหรับผมผมอยากให้มันแบบมีจุดที่น่าสนใจมากกว่านี้ไม่ใช่แบบเรามาดูแบบตัวละครหลักเรา มาลักฆ่ามาฆาตกรมาสืบคดีเราไม่แบบเราไม่อยากดูขนาดนั้นเราอยากรู้ถึงโลกของตัวของ Munou na Nana ว่าจริงๆแล้วโลกของ Munou na Nana เนี่ย ในโลกของเนี่ยในโลกของที่มีพลังวิเศษอะไรต่างๆอะตกลงแล้วมันเป็นยังไงกันแน่คือเอาตรงแล้วมันคือมันจะมีคนบอกว่าก็มันก็เล่ามาแล้วไม่ใช่เหรอพี่ คือมันเล่ามาแล้วแต่ผมอยากรู้รายละเอียดมันที่มันมากกว่านี้ทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ยคนดูหน้าใหม่จะเข้าใจเรื่องนี้ได้ โดยที่ไม่ต้องไปกลับไปอ่านมังงะ คืออนิเมะทุกเรื่องอะที่ผมพูดตลอดก็คืออนิเมะทุกเรื่องต้องเล่ารายละเอียดปมที่จุดสำคัญทำให้เราเข้าใจ ไม่ใช่ว่าคุณไม่เฉลยปมแล้วไล่ให้เราไปอ่านนิยายแล้วให้เราอ่านมังงะแล้วคุณดูหน้าใหม่จะมีเวลาไปซื้อไหมล่ะ ใช่ไหม คือผมอยากให้มันเล่าถึงปมหรือเล่าของโลก mindset ของตัวของ Munou na Nana ให้มันมากกว่านี้ให้มันแบบ ชัดเจนไปเลยหรือแบบเล่าน้อยๆแต่ว่าให้มันชัดเจนเลยจะได้แบบคุณดูหน้าใหม่จะไม่ต้องตามมังงะไม่ต้องไปอ่านไม่ต้องไปซื้อมังงะอ่านคือดูอนิเมะปุ๊บรอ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 ดูภาคสองต่อผมอยากให้มันเป็นอย่างนั้นมากกว่า นี่แหละคือสิ่งที่ผมไม่ชอบสำหรับตัวของ Munou na Nana อย่างแรกแล้วก็อย่างที่สองที่ผมพูดไปก็คือแบบ น่าจะเป็นเรื่องของตัวละคร บทของตัวละครเนี่ยมันดูแบบตายโง่ๆไปหน่อยในความรู้สึกผมบางตัวละครที่ตายโง่มากบางตัวละครที่แบบ อยู่ดีก็โผล่แล้วก็ปึ้งตายอยู่แบบตัวละครบางตัวละครมีอะไรน่าสนใจแต่มันก็หายไป คือผมอยากให้บทของตัวละครมันดูน่าสนใจมากกว่านี้ไม่ใช่แบบอยู่ดีก็อยู่แต่ตัวหลักไม่มีตัวเสริมนี่มันแบบตัวเสริมก็โผล่มาตอนสองตอนแล้วก็ dead ตัวโผล่มาตอนเดียวก็ dead มันแบบ มันไม่ได้อ่ะบางตัวละครอ่ะไอเนื้อเรื่อง mindset มันดีเว้ยแต่แบบ มันมาตายโง่เพราะว่าความโง่ของมันเองอ่ะ <laughs> อันนี้ผมไม่ได้ด่าใครเลยนะผมด่าตัวละครในเรื่องนี้นะผมอย่าเอามาด่ามากนะอย่านะครับผมอย่านะผมขอร้องนะ คนอ่อนไหวได้อย่าว่าผมนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือความไม่ make sense บางอย่างที่ผมรู้สึกไปอ่ะ ก็คือแบบอยู่ดีก็แบบดักศัตรูอยู่ดีก็แบบเอ้ยเป้าหมายมึงเป็นอะไรกันแน่อยู่ดีก็แบบอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ คือผมอะ ดูเรื่องนี้ถามว่าลุ้นระทึกมันสนุกไหมมันสนุกแต่ ความไม่ make sense หรือบทของตัวละครที่มันดูแบบอย่างนั้นไปหน่อยอะ มันทำให้เรื่องนี้มันกลายเป็นเรื่องที่ดูธรรมดาไปหน่อย ห้ามลบความสมบัติคือแบบมีความเป็นมาที่มันดีกว่านี้เยอะอะ มันจะกลายเป็นเมที่ perfect มากเพราะว่า ต้องสิ่งที่ผมได้ชื่นชมสำหรับด้านของ story คือ story เรื่องนี้น่าติดตามถึงแม้มันจะไม่ make sense ก็ตามมันน่าติดตามมันน่าติดตามก็คือแบบเฮ้ยไอแผนการฆ่าเนี่ยแผนการฆ่าสิ่งสัตว์ประหลาดสิ่งแปลกปลอมเนี่ยเฮ้ยมันน่าสนใจมันจะสามารถทำได้ไหมหรือแบบบทพูดมันเป็นยังไงหรือแบบตัวละครทุกตัวละครมีความคิดยังไงที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันจะเป็นไงต่อมันจะรอดไหมวะมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อ ซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าติดตามมากสำหรับ Munou Na Nana นี่คือสิ่งที่ดี เพราะว่าถามว่ามันจะธรรมดาแค่ไหนแต่ว่าเนื้อเรื่องมันอะถึงแม้จะไม่ make sense แค่ไหนแต่ว่าความลุ้นระทึกที่มันแบบเมื่อกี้ขออภัยสำหรับเสียงเนี่ยตึกนิดนึงนะ ความลุ้นระทึกที่ผมรู้สึกว่าได้ดูเรื่องเนี้ย ความลุ้นหรือความแบบตื่นเต้นอะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไฮกับมันทั้งที่ว่ามันเป็นแนวธรรมดาแต่เราไฮกับมันเว้ย1 ถึง 12 ตอนเรารู้สึกไฮแล้วตอนที่2เป็นตอนที่แบบ ค้างคาสัสๆอ่ะเหมือนยังไงก็มีภาค2แน่ๆนะผมยังไงก็ต้องมีภาค2แต่ไม่รู้จะมาเร็วหรือมาช้าแค่ไหนก็ต้องรอดูกันตอนนี้ยังไม่มีประกาศเลยน่าจะเป็นปี 2022 ไม่ก็ปลายปี 2021 ไม่ก็ซัมเมอร์นะผมอันนี้เราต้องรอดูกันนะผมโอเคง่ายสรุปด้านของ story เสียใหญ่ที่สุดเลยก็คือด้านของเนื้อเรื่องไม่ make sense 2ตัวละครที่ดูแบบมาแบบโง่ๆไปหน่อยแล้วก็3คือผมอยากรู้รายละเอียดเลยอยากรู้ mindset ที่มันดูมากกว่านี้อยากรู้แบบความเป็นมาอะไรที่มันแม่แบบนี้ไม่ใช่แบบเล่าเรื่องมาแล้วก็หายดื้อๆทั้งที่ว่ามันมีบางอย่างที่มันควรจะเล่ามากกว่านี้นะครับผม story ถามว่าในจุดดีของมันคืออะไรก็คือแบบความตื่นเต้นความลุ้นระทึกที่เราดูเนื้อเรื่องมันตั้งแต่ตอนที่1 และ2ไปเรื่อยถามว่า มันดีจุดที่น่าสนใจของมันคือจุดที่ผมพูดไปนั่นแหละครับจุดเสียมันก็มีอยู่2-3ข้อที่ผมพูดไปนั่นแหละครับผมโอเคนี่คือด้านของ story ครับผมโอเคครับผมเข้าสู่ด้านของ character เรื่องนี้ครับผม character หลักจริงๆจะมีด้วยกันอยู่แป๊บนึงนะ3นะผม3ตัวละครหลักก็คือตัวของนานะนะหมูนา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 นะครับผมแล้วก็ตัวของเคียวยะแล้วก็ตัวของ นานะ ตัวของมิจิรุนะผมเกือบพูดนานาโอะแล้วคือเอานานาโอะคนแล้วก็อีกตัวละครหนึ่งตัวละครจินตัวละครเสริมอื่นใช่แบบตัวละครน้ำแข็งหมัดไฟตัวละครแบบหุ่นเชิดตัวละครอะไรก็ตาม จุดเสียอย่างหนึ่งของตัวของ Munou na Nana คือในตัวละครมันไม่ค่อยน่าจดจำเท่าตัวละครหลักตัวละครเสริมไม่ค่อยน่าจดจำเท่าตัวละครหลักถึงแม้จะมีบทที่มันแบบ มีตัวละครมาตัวละครยังไม่ตายแล้วมีบทเพิ่มเรื่อยๆแต่ว่ามันไม่สำคัญอะเพราะว่าจุดที่สำคัญที่สุดคือนานะเป็นตัวแบกอะ แล้วตัวของเคียวยะเป็นตัวเสริมแล้วมีตัวของมิจิรุเป็นตัวแบบเสริมตัวของนานะอีกทีอะ คือสิ่งที่น่าสนใจของ character เรื่องนี้คือตัวของมิจิรุแล้วก็ตัวของนานะที่โผล่มาช่วงหลังคือช่วงต้นที่มิจิรุยังโผล่มาบทยังน้อยอยู่อะ บทยังน้อยอยู่อะคือช่วงหลังๆน่าจะเป็นตอนที่5หลังจาก5เป็นต้นไปมั้งถ้าจำไม่ผิด5ไม่ก็6อะ หลังจาก5 6เป็นต้นไปอะ ในช่วงนั้นแหละ นานะดูน่าสนใจดีน่าสนใจมากๆสำหรับตัวของ Munou na Nana เพราะว่า มันไม่มีอะไรที่มันน่าติดตามนอกจากว่าเรามาดูแบบการตอแหลเรามาดูแบบการแบบดักกันเรามาดูแบบการแบบ แผนซ้อนแผนเรามาดูแบบการหลักศัตรูกันมาดูเรามาดูแผนเรามาดูแบบโต้เถียงกันเรามันก็มีอยู่แค่นั้นแหละแต่ถามว่ามันมีตัวละครอื่นที่มันเพิ่มมาที่มันดูน่าสนใจไหม มันจะมีบท เรื่องเหรอแล้วก็ปมบางตัวละครอย่างเช่นตัวของนานะหรือตัวของมิจิรุที่มันเพิ่มมาช่วงหลังที่เรารู้สึกว่า มันทำให้ตัวของ Munou na Nana น่าติดตามมากขึ้นแล้วก็น่าสนใจมากขึ้นนะผมนี่คือ สิ่งที่ผมอยากจะชื่นชมสำหรับตัวของ Munou na Nana ก็คือในด้านของ character ในด้านของเรื่องช่วงหลังๆอันนี้พูดรวมกันด้วยนะ คือช่วงหลังๆเนี่ย อะไรอะไรมันน่าสนใจเยอะเพราะว่าตัวของมิจิรุที่มันโผล่มาอันนี้พูดตรงมิจิรุไม่โผล่มามันน่าเบื่ออย่างเยอะจริงๆนะคือมันน่าเบื่อมันแบบเอ้ยมันจะอย่างนี้ตลอดไปหรือไงวะแต่พอตัวของมิจิรุโผล่มาตัวของ นานะโผล่มาหรือตัวของเคียวยะโผล่มามากขึ้นมันทำให้แบบหรือตัวละครอื่นที่โผล่มามากขึ้นมันทำให้แบบอะไรอะไรมันดูน่าติดตามมากขึ้นมันมีปริศนามันมีอะไรที่มันแบบน่าสนใจมันมีอะไรมากขึ้นแต่ถามว่า character บางตัวละครมีน่าสนใจไหม คือง่ายคือตัวละครโผล่มาก็ตายอ่ะ แต่ถามว่าพลังพิเศษมันโหดไหมมันโหดแต่โผล่มาก็ตายมันมีเนื้อเรื่องหรือมันความเป็นมาของตัวละครนั้นมันมี แต่มันโผล่มาก็ตายเราจะแคร์พวกเขาไหมล่ะ เราไม่แคร์เราแคร์อย่างเดียวคือตัวของนานะเราแคร์ตัวของเคียวยะหรือมิจิรุหรือตัวอะไรก็ตามอ่ะ อย่างเช่นตัวของไอ้พระเอกตอนหนึ่งอ่ะ พระเอกตอนหนึ่งคนน่าจะรู้นะว่าใครอ่านมังงะแล้วคนน่าจะรู้กันนะครับผมเราเหลือตัวของอันนี้บอกเลย spoil นิดนึง ตัวของจิน ตัวของรุ่นพี่เนี่ย ถ้าใครรู้ว่าจินเป็นอะไรให้ไปดูเรื่องของความเป็นมาตามที่มังงะก็มีอนิเมะก็เล่ามาปนกันก็ไปเล่าก็ได้แต่ถามว่าเรื่องของ ปมเรื่องของตัวของ มิจิรุตัวของนานะหรือตัวของเคียวยะเคียวยะยังไม่มีปมอะไรมากแต่เรารู้ปมของตัวของนานะที่มันมีปมในช่วงเนี่ยไอตัวย้อนอดีตที่มันแบบ ไอ บิดามารดาตายอ่ะไม่อยากว่าไม่อยากด่าว่าพ่อแม่ตายไม่เอาไม่เอาคือแบบเหมือนแบบ ผู้มีพระคุณเสียชีวิตแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย มันมีปมอยู่ที่ว่ามันเรานานะนึกว่าเป็นความผิดของเขาทั้งที่ว่ามันไม่ใช่ความผิดของเขานะผมมันมีปมของด้านของตัวนี้อยู่ซึ่งถามว่าน่าสนใจไหมน่าสนใจแล้วก็น่าจะจบไปแล้วสำหรับปมนี้เพราะว่ามันมีตัวของมิจูรุมาช่วยแต่มิจูรุก็มีปมตัวของ จินก็มีปมของตัวละครไอจินหรือจีนวะตัวของรุ่นพี่จินก็มีตัวละครมีปมของตัวละครอยู่ที่มันมีเกิดอะไรขึ้นตัวของเคียวยะถึงแม้ตัวของเคียวยะจะยังไม่มีปมอะไรมากแต่ว่าน่าจะโผล่มาในภาค2ส่วนตัวละครเสริมอื่นก็อย่าไปแคร์เลยเพราะว่ามันไม่มีอะไรน่าสนใจถึงแม้มันจะมีปมหรือมันมีอะไรที่มันในอนาคตแน่นอนแต่ถามว่า เราภาคนี้เราสนใจตัวละครเสริมเหรอ เราสนใจตัวละครหลักมากกว่าเราสนใจตัวละครหลักตอแหลกันเราสนใจตัวละครหลักเถียงกัน เราดูแล้วเราสนุกใช่ไหม นะผมเราจะไปสนใจอะไรกับไอ้พวกนี้ล่ะใช่ไหมทุกคน จะไปสนใจอะไรอะเนาะถ้าให้สรุปด้านของ character มันอะ เด่นตัวหลักตัวเสริมตัวประกอบสัตว์นะผมคือตายแบบตายแล้วก็ไม่มีอะไรจดจำแล้วก็ เรามาดูแค่ตัวละครหลักมาไอ้นี่เฉยๆตัวละครหลักเป็นตัวละครที่ดีที่สุดอย่างเช่นตัวของนานะเพราะว่านานะเป็นตัวละครที่แบกตัวของ Munou na Nana ครับผมก็คือนานะก็แบกตัวนานะไปเลยนะครับผมโอเคส่วนตัวละครอย่างเช่นตัวของเคียวยะถึงแม้แบบตัวเคียวยะจะเป็นพระเอกที่แท้จริงในภาคนี้แล้วก็ตามใน Munou na Nana แล้วก็ตามแต่ถามว่า มันเด่นไหมมันไม่ค่อยยังมีอะไรเด่นพนันเพราะยังไม่มีปมของตัวละครหรือยังไม่รู้ว่าเฮ้ยที่มาที่ไปของตัวเคียวยะมันเป็นยังไงกันแน่นะผมยังไม่รู้ส่วนมิจิรุอันนี้ก็ น่ารักนะผมมิจิรุน่ารักมากเสียดายไปหน่อยนะผมมิจิรุน่ารักมากนะครับผมโอเคครับผมเข้าสู่ด้านของ art animation เรื่องนี้ครับผม สตูดิโอที่ทำน่าจะเป็นสตูดิโอบิทนะครับผมสตูดิโอบิทนะผมบิทที่ทำตัวของ Fairy Tail แล้วก็ Devil Survivor 2ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดแต่สิ่งที่เขาทำที่สุดน่าจะเป็นตัวของ Fairy Tail นะครับผมแล้วก็ ถามในซีซั่นหน้าถามว่าในปี2021นี้มีทำอนิเมะมีประมาณ2เรื่องมาถ้าจำไม่ผิดไม่รู้ว่าเรื่องอะไรบ้างนะครับผมสตูดิโอบิทที่ทำ Munou na Nana ทำดีไหม โอเคครับผม งานแอนิเมชันดีงานแอนิเมชันดีเลยครับผมไม่มีงานเผาอันนี้คือสิ่งที่ผมชื่นชมมาเพราะว่าสตูดิโอบิทส่วนใหญ่แล้วจะทำแนว Fairy Tail แล้วก็ไม่ค่อยมีผลงานที่ดังมากแล้วนะครับผมแล้วก็ผลงานนี้จะเป็นผลงานที่สร้างชื่อตัวของสตูดิโอบิทให้กลับขึ้นมาได้นะครับผมเพราะว่าในปีนี้จะมีผลงานใหม่อีกเรื่องนึงมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับผม จำไม่ผิดเรื่องของสองเรื่องเนี่ยที่แบบมีผลงานที่แบบน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะ สตูดิโอบิททำแอนิเมชันเรื่องนี้ดีไหมถามว่าดีนะครับผมดีแล้วก็ไม่เผาแล้วก็ เรื่องของงานแสงสีเรื่องงานอะไรต่างก็ทำได้โอเคตามมาตรฐานของวงการอนิเมะที่ อันนี้ผมต้องสิ่งที่ผมชื่นชมสำหรับแบบว่าในปี 2020 เลยก็คือแบบมันมีโควิดระบาดแล้วก็ทำงานภาพที่ไม่เผาได้ขนาดนี้ผมก็ตบมือให้นะครับผมสำหรับสตูดิโอเล็กๆสิ่งที่ผมชื่นชมสำหรับปี 2020 สำหรับสตูดิโออื่นที่ทำอย่างเช่นตัวของแมปป้าหรือเอมันก็ตามอ่ะไอแมปป้าหรือสตูดิโอเล็กๆย่อยๆก็ตามอ่ะสิ่งที่ผมชื่นชมนั่นคือ งานเรื่องไหนงานภาพไม่เผาหรืองานภาพดีผมจะชื่นชมมากนะซึ่งในซีซั่น 4อ่ะงานภาพดีมีเพียบเลยนะอันนี้ที่สิ่งที่ผมชื่นชมจริงๆเพราะว่ามีโควิดแล้วคุณก็ยังจะสู้ทำให้งานภาพมันดูดีที่สุดได้อ่ะอันนี้ผมตบมือจริงนะสำหรับเรื่องของงานแอนิเมชันถึงแม้มันจะไม่ได้ perfect สุดยอดเลยนั้นแต่ถามว่ามันดีตามมาตรฐานของอนิเมะส่วนใหญ่เขาทำกันไหมก็โอเคครับผมสรุปด้านของแอนิเมชันตามมาตรฐานมันเลยครับผม โอเคครับผมเข้าสู่ด้านของ sound ประกอบ Original Soundtrack ครับผม เรื่องของงานภาพอันนี้ไม่ติผมว่างานภาพตัวละครดีหมดยกเว้นตัวประกอบที่มันตายแบบอย่างนั้นไปนะครับผมแล้วก็เพลงเปิดเพลงปิดเพลงเปิดเพลงปิดเป็นเพลงเปิดเพลงปิดที่ดีมากครับผมไปหาฟังกันได้แต่ถามว่าผมชอบอันไหนมากที่สุดผมชอบเพลงปิดเพลงปิดเพราะเพราะมากนะผมเพลงปิดเพราะมากเพราะของเพราะนะครับผมเพราะของเพราะเลยส่วนด้านของ sound ประกอบ เรื่องนี้ผม ยังไม่ได้ไปซื้อยังไม่ได้ไปหามาฟังนะผมเพราะฉะนั้นก็ ผมอาจจะยังไม่รู้เลยบ้างแต่ถ้ามันออกมาแล้วผมอาจจะมาใส่ใน sound ประกอบเพลงหรือ sound ประกอบคลิปนะผม แล้วถามว่า sound ประกอบที่ผมฟังมาเข้ากับฉากไหมหรือมันดีไหม มันดีมากโดยเฉพาะตอนจบอลังการมากผมชอบนะผม sound ประกอบสีนั้นชอบแล้วก็เรื่องของ sound ประกอบเรื่องของฉากอะไรต่าง sound ประกอบที่เข้ากับฉากหรือ sound ประกอบที่มันแบบเข้ากับอะไรก็ตามหรือเสียงอะไรต่างผม บอกเลยว่าทำดีนะผมตามมาตรฐานเลยนะแต่ถามว่า sound ประกอบผมชอบไหมก็ถามว่าชอบแต่ถามว่าไม่ได้ชอบอะไรขนาดไหมไม่ได้ถึงขั้นแบบติด sound ประกอบยอดเยี่ยมของปีไม่ใช่นะผมไม่ได้ทำให้มันติดขนาดนั้นถามว่ามันดีไหม มันดีแต่น่าจะมีสิทธิ์ติดไหมก็ต้องรอดูกันเพราะว่าผมต้องไปฟังอีกเกือบหลายเรื่องเลยนะครับผม โอเคสรุปด้านของ sound ประกอบ Original Soundtrack ดีทุกอันครับผมโอเคเรามาสรุปคะแนนของ Munou na Nana นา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 นะผมไปรับลาสตูนะผมชื่อไทยนะ Munou na Nana เป็นแนวจิตวิทยาโชเนน super power หรือแนว thriller ที่เรารู้สึกแบบว่าน่าสนใจในเรื่องของความลุ้นระทึกหรือด้านของเนื้อเรื่องหรือความเป็นมาหรือปมของมันที่เรารู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันมีอะไรน่าติดตามมันมีอะไรน่าสนใจมันมีอะไรที่เรารู้สึกว่าเราติดตามไปแต่ละตอนแต่ละตอนแล้วเราดูรู้สึกแบบว่ามันน่าสนใจและมันมีบิวตัวละครไปเรื่อยๆแต่ถามว่าข้อเสียของมันใหญ่ที่สุดคือ บทตัวละครนี้ไม่สมเหตุสมผล บทพูดที่ดูปัญญาอ่อนในเรื่องที่ไม่ make sense ความเป็นมาที่ยังเล่าได้ไม่หมดแต่ถามว่า Munou na Nana ดีไหม ดี แต่มันไม่ขั้นสุดยอดแล้วก็ไม่ถึงขั้นแย่นะขนาดนั้นมันเป็นมาตรฐานแล้วก็สิ่งที่มันชื่นชมมากที่สุดเลยคือความลุ้นระทึกแล้วก็ด้านของเนื้อเรื่องที่มันมีความตื่นเต้นเร้าใจหรือเรื่องของแผนหรือเรื่องของอะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่ามันน่าติดตามถึงแม้มันจะดูแบบไม่ make sense ในบางอย่างหรือดูแบบมันดูคิ้นไปหน่อยในความรู้สึกผมนะครับผมสำหรับ Munou na Nana แผนลับดับศัตรูเรื่องนี้ผมให้อยู่ที่7เต็ม10ครับผม7เต็ม10กี่เรื่องแล้วในซีซั่นนี้นะครับผม คือสักคะแนนที่ผมตัดไปด้านเนื้อเรื่องกับด้าน character เนื้อเรื่องที่ผมตัดไปก็คือหนึ่งความไม่ make sense หรืออะไรที่มันดูปัญญาอ่อนแล้วก็ ความเป็นมาบางอย่างที่ผมรู้สึกว่ามันควรจะเล่ากว่านี้ผมอยากให้มันเล่าและทำให้คนดูหน้าใหม่เข้าใจโดยที่ไม่ต้องไปอ่านมังงะนะครับผมแล้วก็ด้าน character ที่ผมตัดไปคือ character ตัวละครเสริมผมอยากมันมีบทเด่นมากกว่านี้ไม่ใช่แบบอยู่ดีก็มาฆ่าตายอะไรต่างๆแล้วก็ ปมของตัวละครบางตัวละครที่ยังเขียนได้ไม่หมดในความรู้สึกผมนะครับผมเพราะฉะนั้น Munou na Nana 7เต็ม10ถามว่าเหมาะสมกับคะแนนที่ผมจะให้ไหมเหมาะสมด้วยประการทั้งปวงสำหรับ7เต็ม10ครับผมมาตรฐานของอนิเมะ ที่มีจุดเสียแต่ถามว่าความตื่นเต้นของมันผมแนะนำให้ดูไหมดูครับผมมาดูเลยสนุกมากนะผมมาดูถึงความลุ้นระทึกเรามาดูแบบแต่ละตอนแต่ละตอนความน่าติดตามมันแบบว่าเมื่อไหร่มึงจะเสร็จว่าเมื่อไหร่แบบมึงจะพลาดสักทีว่าแบบอย่างเงี้ยคือแบบแนะนำให้ดูจริงนะสำหรับ7เต็ม10นะผมเหมาะสมด้วยประการทั้งปวงที่คุณอยากจะดูกันนะครับผมโอเคก็จบแล้วสำหรับการ รีวิวอนิเมะกับรายการ3ตอนแรกเป็นไงบ้างนะพบกันใหม่กับ episode ที่62กับการรีวิวอนิเมะซีซั่น4นะผมคือจากซีซั่น4ให้จบเลยนะผมสับอีกไม่กี่เรื่องนะประมาณ 7-8 เรื่อง <laughs> เยอะเหมือนกันนะผมก็ ขอบคุณที่ทีนี้ดูมาแล้วก็ขอฝากรายการของช่องผมอีกหลายรายการด้วยนะผมจะมี ในซีซั่นนี้ก็จะมีรายการ3ตอนแรกกลับมาใหม่นะผมก็ขอบคุณจริงๆก็พบกันใหม่กับ episode ที่62ของรายการ3ตอนแรกเป็นไงบ้างฮะด้วยนะครับผมขอบคุณจริงๆครับบ๊ายบายครับ